มองอะไรคะ เอาหัวมาเอาหัวมาโขกพ่อมาลูก เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย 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 ทำอะไรคะเอ้ยเอ้ย ทำอะไรคะน้องปายทำอะไรลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ย น้องปายทำอะไรลูก ทำอะไรพ่อคะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ทำอะไรคะทำอะไร เหนื่อยแล้วเหรอลูก ไปไหนคะ